สวัสดีครับ ร้าน Mister BIKE นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถไฟฟ้า สาม ล้อนะฮะรุ่น dump นะฮะนะครับยอดนิยมของร้านเรานะครับ มีทั้งหมด สาม รุ่นที่เราตอนนี้จัดจำหน่ายอยู่นะครับ ยังไม่รวมรุ่นที่มีหลังคาอยู่ตรงนู้นนะครับนะฮะตอนนี้เริ่มจาก dump รุ่นแรกเลยครับ dump เล็กๆนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับแบตเตอรี่ หกสิบ แอมป์หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ครับนะครับความกว้างของกระบะนะฮะแปดสิบ เซนนะครับแล้วก็ยาวเนี่ยร้อยเซนนะครับ ตัวนี้ มีเกียร์ slow เหมือนกันนะครับเอาไว้ขึ้นเนินนะครับนี่นะครับทั้งสามรุ่นมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ พวกนี้นะฮะรุ่นพวกนี้เนี่ยเอาไว้บรรทุกของนะฮะแล้วก็โดยสารคนนะครับมีความอดทนมากนะฮะทนทานมากนะครับใช้ดีมากนะฮะอ่าเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับรุ่นนี้ครับรุ่น Super Dump ฮะขายดีมากเลยฮะรุ่นนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเอ่อมอเตอร์เนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแรงเลยนะครับมีเกียร์ทดเหมือนกันนะครับเกียร์ slow ขึ้นเนินนะฮะแบตเตอรี่เจ็ดสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์นะแบตใหญ่เลยนะฮะความกว้างความกว้างของกระบะนะฮะ เอ่อกว้างหนึ่งเมตรครับนะฮะยาวเมตรห้าสิบฮะ โอ้บรรจุของได้เยอะเลยนะฮะตัวนี้มีที่นั่งครับ ตัวนี้ก็มีที่นั่งเหมือนกันนะฮะเอาไว้นั่งโดยสารนะฮะลูกค้าก็ไปต่อเป็นกระบะได้ทำร้านขายของได้นะครับเป็น food truck mini food truck นะฮะลูกค้าก็นำ เอ่อไปดัดแปลงเยอะมากเลยนะครับครับรุ่นต่อไปฮะรุ่นใหญ่สุดของเราเพิ่งนำเข้ามาเลยครับ Big Dump ครับนะครับมอเตอร์ สามพัน วัตต์ฮะโอ้โหนะฮะแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ ห้าสิบสอง แอมป์นะครับตัวนี้เดี๋ยวมีความพิเศษเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับความกว้างของกระบะเนี่ยก็คือเมตรยี่สิบนะฮะยาวเมตรแปดสิบฮะตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วนะครับก็จะมีหลายๆยี่ห้อขายอยู่นะครับ สามรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมมากนะครับตอนนี้เราขายดีมากนะครับลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะฮะไปทำขายของนะครับใช้ในสวนใช้ในรีสอร์ทนะครับตรวจงานนะครับบรรทุกคนนะครับแล้วก็ยิ่งในสวนงานสวนเกษตรเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะมันเงียบมากนะครับไม่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยใช้ไฟอย่างเดียวเลยนะครับยางใหญ่นะฮะพวกนี้นะครับรุ่นนี้ครับสิบสองนิ้วเลยนะฮะหน้ากว้างใหญ่มากนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดัมให้ดูนะฮะนี่นะครับ มาดูด้านในกันนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับแบตเตอรี่ สามพัน วัตต์นะครับมีโช้คตัวใหญ่เลยมีแหนบ นะครับก็ทำให้เราทำมันมันสามารถที่จะบรรทุกของหนักได้นะครับตัวนี้มีความพิเศษครับนะครับดูแบตเตอรี่นะฮะแอมป์เยอะฮะ ผมติดตั้งตัวมอเตอร์ตัวนี้มาเป็นเป็นเป็นเครื่องตัวนี้นะครับเป็นตัวชาร์จนะครับแล้วก็มีน้ำมันนะครับในกรณีที่แบตหมดนะครับเราวิ่งระยะทางไกลๆนะฮะ ก็เราสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องตัวนี้นะครับสตาร์ทเครื่องตัวนี้นะครับโดยเราใส่น้ำมันเบนซินลงไปนะครับมันก็จะ recharge นะครับไฟเข้ามาที่แบตเตอรี่ทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับตัวนี้เราขายแยกนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นเราจัดจำหน่ายให้เป็นราคาพิเศษอยู่นะครับก็สนใจติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับ dump ได้หมดนะฮะนี่นะครับ นี่ dump ได้หมดเลยนะครับ สีก็มีหลายสีนะฮะมีสีเทานะครับมีสีแดงนะครับแล้วก็มีสีเอ่อสีเขียวแบบนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ยก dump ได้นะครับเป็นตัว Super Dump นะครับ ตัวนี้เป็น dump ธรรมดานะฮะ dump ธรรมดานะครับ ก็เหมาะกับ สวนเกษตรเช่นกันเล็กๆนะครับบรรทุกไม่เยอะนะครับ
เปิดฝาข้างได้
อ่าเปิดได้นะครับ อันนี้เปิดได้ทั้งสามด้านเลยนะฮะ นะฮะเนี่ยเปิดได้นะครับ ตัวนี้จะมีที่เปิด ก็จะเหมือนกันสองรุ่นนี้เปิดได้นะครับ ด้านหลังก็เปิดได้ ก็คือดัมได้หมายถึงว่าเปิดกระบะข้างหลังแล้วก็เทได้เลยนะฮะนี่ครับเป็นสามรุ่นที่ แนะนำเลยฮะขายดีมากนะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่นที่มีหลังคานะครับ ก็เป็น Super Dump เหมือนกันที่มีหลังคาเฉพาะคนขับนะครับ ก็ดีนะฮะมันก็คนขับไม่ร้อนนะครับ แต่ข้างหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ dump ได้ฮะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับจะ dump ไม่ได้ แต่ว่า หลังคาเนี่ยคุมไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็เอ่อถ้าเอาไว้โดยสารดีมากนะฮะขายของนะฮะเอาไปดัดแปลงนะครับ ขายของนะครับ กระบะตรงนี้นะฮะก็ทำเป็นที่ขายของนะครับ ดีมาก นะครับ ก็บรรทุก ได้เยอะเลยนะครับ ก็สนใจติดต่อทางร้าน Mister BIKE มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ